ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายเวลานี้ทุกท่านได้สมาทานพระกรรมฐา,านแล้วหลังจากนี้ไปขอทุกท่านให้ตั้งอิริยาบถอยู่ตามสมควรเพราะว่าการปฏิบัติในสถานที่ของตนก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องนั่งคตรมาตะปัาบเพียบอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ถ้าจังอยู่ในอนัยาบทนั่งแบบไหนก็ได้จะนอนก็นได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ให้เป็นไปตามความประสงค์อย่าให้เครียดสำหรับวิธีตั้งอารมณ์ในตอนหกค่ำความจริงก่อนจะข่าทุกท่านมีอการเครียดจากการงานมาตลอดวันฉจนั้นเวลานี้ อันดับแรกการเริ่มต้นให้ใช้การระงับกายสังขารด้วยอนาปานุสติสำหรับอนาปานุสตินีบรรดาท่านทั้งหลายอย่าทิ้งเพราะเป็นกรรมาฐานใหญ่คือการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกถือว่าเป็นการระงับความเหนื่อยและต้ออีประการที่สองจงอย่าสร้างอารมณ์ให้เครียด เมื่อทรงอารมณ์านาปานุสติได้ตามสมควรแล้วหลังจากนั้นก็ใช้กำลังของจิตพิจารณาตามความเป็นจริงในด้านของอริยสัจอริยสัจพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์อันดับแรกเราก็หันมาดูร่างกายของเราก่อน ร่างกายของเรานี้ตั้งแต่เกิดมามันมีความสุขแล้วมีความทุกข์ทุกคนเห็นว่ามันมีแต่ความทุกข์พอลืมตาขึ้นมาใหม่ๆเราก็พบกับความทุกข์นั่นคือความลำคาญร,ร่างกายำาากลำคาญปากลำคานตาต้องล้างหน้าล้างตาดีไม่ดีความทุกข์ก็ขับเราเข้าห้องน้ำห้องสวง้วม หลังจากนั้นตอนสายหน่อยความทุกข์ก็เกิดจากความหิวต่อไปความทุกข์จะเกิดจากการกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจหรือความป่วยไข้มาสบายคืบนคลานเข้ามาก็เ,าเป็นความทุกข์ร่างกายไม่มีการคล่งองตัวเพราะาอใช้ความเพลิงแก่และร่างกายไม่ปกติก็ทุกข์ความพัดพลาดจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ รวมความในโลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขร่างกายเราก็นำมาซึ่งความทุกข์ร่างกายคนอื่นก็นำมาซึ่งความทุกข์วัตถุธาตุตา่ตางๆที่เราได้มาเราดีใจแต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ได้มาแล้วเกรงจะเก่าเกรงว่าจะสลายตัวอันนี้ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เหมือนกันความห่วงใหญ่ ดังนั้นขอบรรดาเพื่อนบิณฑบาสมนเด็จทั้งหลายเพืพ่อนาบสมบัติของโลกนอกจากจะนําความทุกข์มาให้ในที่สุดมันก็นําความสลายตัวมาให้อย่างทรัพย์สมบัติทั้งหลายได้มาก็หมดไปร่างกายของเรามีอยู่มีแล้วก็ตายไปแต่การตายไม่ช่สูญตามที่ท่านบางท่านพูด พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าการตายไม่สูญทำดีไปสู่สุคติทำชั่วไปสู่ทุกติขอทุกท่านตัดสินใจเดินทางตามความดีทางที่นำมาถึงความสุขแล้วก็ทำจิตให้มีการทรงตัวนั่นหมายความเราพบแต่สุขอย่างเดียวจึงกว่าจะเข้านิพพาน เราจะไม่พบกระแดนทุกข์เือบอบภูมิทั้งสี่มีสัตว์นรกเปรตสุดกายสัตว์ติฉานเป็นต้นเราจะทํำยังไงอันดับแรกกัมันดาพระโยคาวจรทุกคนมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตายถ้าตายแล้วเราจะไม่ไปอบายภูมิ จจิตยอมรับนับถือคุณความดีของสมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแน่นอนทำใจให้มั่นคงในคุณพระประทายสรนาคมและก็ทรงศีนประจำตนให้บริสุทธิ์ระสินสองร้อี่สิบเจ็ัเนรศินสิบอุบาสกอุบาติกาศินห้าหรือศินแปดตามอัตยาศัย ประวัติมีความชิ้นห้าเป็นมีความสำคัญส่งอารมณ์ให้ได้ตามนี้แล้วก็จิตใจตั้งไว้เพื่อนิพานโดยเฉพาะว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายนี่มันพังเมรัรอบไปนิพานจุดเดียวในเมื่อเราตั้งอารมณ์ไว้อย่างนี้แล้วก็ต้องส่งอารมณ์ทำอารมณ์ให้ทรงตัวนั่นอันดับแรกจงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอื่น ใครเขาจะดีใครเขาจะเลวก็ช่างเขา <c oughs> เราทรงกําลังใจของเราให้ปกติถ้าเราไปสนใจกับคนอื่นเรายังติคนอื่น,สนแสดงว่าเรายังเลวถ้าเรามีความเลวมากแล้วก็นินทาคนอื่นมากแล้วก็ติคนอื่นมากถ้าเรามีความเลวน้อยก็นินทาคนน้อยติคนอื่นน้อย ถ้าเราไม่มีความเลวเลยแล้วก็ไม่นินทาว่าร้ายใครไม่ตำหนิใครดูตัวอย่างองค์สมดเด็จพระจอมไตรพระองค์ไม่เคยตำหนิใครที่รายเหตุผลเว้นไว้แต่สาวกขององค์สมเด็จพระตศพลที่พระองค์ทรงหวังด,ดีถ้าทาพลาดพระองค์ก็ทรงติทรงแนะแต่ว่าติเพื่อก่อนแนะเพื่อก่อไม่ใช่หวังการทรําลาย กำลังใจส่วนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายถ้าทรงได้สมเด็จพระจอมไตรทีว่าท่านทรงสเก็ดอยู่ในด้านความดีในพระพุทธศาสนาต่อไปก็รักษากำลังใจได้กับพี่ให้ทรงตัวนั่นก็คือหนึ่งเราจะไม่ทำลายศีลในตนเองสองจะไม่ยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทำลายศีล สามไม่ยินดีเมื้ว่าคลอื่นทำลายศินแล้วและข้อต่อไปเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเข้ามาครอบงำจิตในเวลาที่ทำเราทำสมาธิหรือวิปัสสนาญาณนินวรณ์ห้ารายการคือความรักในระหว่างเพศถ้ามันเกิดขึ้นใช้กายชตานุสติกอสุปกรรมฐานเข้าตัดทันทีแล้วก็โทสะหรือความไม่ชอบใจ ถ้ามันเกิดขึ้นใช้ประมีหารสีร่แล้วก็หรือก็สินสี่อย่างใดอย่างหนึ่งที่ศึกษาม,มาแล้วเข้าตัดทันทีเราจะไม่ยอมความงงให้เกิดขึ้นทำจิตใจเข้มแข็งจะรักษากำลังใจให้ทรงตัวไม่วกแวกสายเกินไป <c oughs> <c oughs> ไม่ยอมไม่กระสับกระส่ายเกินไปเราจะไม่สงสัยในผลความดี หลังจากนั้นแผ่เมตตาไม่แต่แก,กรวาลทั้งปวง <c oughs> ทำความรู้สึกว่าเราจะหวังดีกับคนสัตว์ทั่วโลกมีความรักเขาเท่ากับรักตัวเราราาถนาในการเกือ้อกูลเขาเท่ากับเราสงเคราะห์ตัวเราเองเราจะไม่ชาดิสยาใครเมื่อคนอื่นได้ดีเรายินดีด้วยเราจะไม่ซ้ำเติมเมื่อคนอื่นเปียงพรำ การส่งกำลังใจด้านนี้ท่านเรียกว่าเข้าถึงเปลือกความดีที่พระพุทธเจ้าส่งสอนเปลือกความดีถ้าเราทรงได้จิตใจจะเยือกเย็นอารมณ์จะเป็นสุขการทรงฌานสมาบัติขบันดาท่านพุทธบริษัทธรรมโยคาวจรจะมีการทรงตัวอารมณ์ใจจะไม่ขึ้นไหวนอกจากฌานสมาธิหรืออารมณ์ที่เป็นกุศลากนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน และพระโยคาวาจรทุกท่านต้องรักษารมนี้ตลอดวัน <c oughs> ชาญสมาบัติญานต่างๆที่ได้จะทรงตัวหลังจากนั้นทบทวนทิพยุจุญาณก็ดีปุพีนิวาสานุติยานก็ดีการพบรูปพระพุทธเจ้าพระอริยรสงฆ์เทวดาทุกพรหมในการถอยหลังและลึกชาติเป็นการตัดกิเลสละการหลงจากความโกรธ ตัดมานะการถือตัวถือตนทรงอารมณ์ให้ปกติทำให้แจ,จ่มใสจิตใจตั้งไว้โดยเฉพาะที่นิพพานยึดพระนิพพานเป็นที่มัน่นตั้งใจไว้เสมอร่างกายนิสลายตัวเมื่อไรความพอใจในการเกิดเป็นมนมุษย์คนดีเป็นเทวดาคนดีเป็นพรมคนดีจะไม่มีสำหรับเราจุดที่เราต้องการจริงๆนั่นก็คือพระนิพพาน เมื่อบรรดาแต่พุทธบริษัทตัดสินใจกำลังใจตามนี้แล้วนั้นหลังจากนี้ไปท่านจะใช้คำวรรณาว่าอย่างไงหรือพิจารณาว่าอย่างไงให้เป็นไปตามอัธิยาศัยของท่านพยายามชำระใจให้สะอาดที่สุดเมื่อจิตใจสะอาดดีแล้วจับพระรูปไปโฉงระองค์สมเด็จพระประทีแก้วแล้วตั้งใจไปตั้งตรงไว้ที่นิพพานโดยเฉพาะ จงกว่าจะหมดเวลาสำหรับเวลานี้จะตั้งเวลาให้บรรดาพระผู้คุมเสียงตั้งเวลาไว้แค่สองทุ่มตรงเมื่อถึงเวลาสองทุ่มตรงก็จะไปเปิดแผ่นเสียงโอทิสสงสนหลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็อยู่ตามอธิยาศาัยที่เห็นว่าสบาย ว่าแบบไหนสมัยทําตามนั้นท่านอย่าภาวนาต่อไปพิจารณาต่อไปรี่ปล่อยกำลังใจให้เป็นสุข <c oughs> ราช์จักมีความกังวลได้ก็อย่างดีอรมันดาแท่นพทธบริษัททัานหลายโดยทนนา <c oughs> เวลาที่อยพูดก็หมดแล้วก็ขอ,ขอยุติวัตเพียงตรงนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลความประสงค์สมผล ในการที่จะมรุมักผลเข้าถึงพฏะนิพพานจงมีแด่ทุกท่านในชาติปัจจุบันนี้เถิดท่านประโยคาวาจร์ทั้งหลายเวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานเข้ามาถึงแล้วฉะนั้นขอวิโยคาวาจรผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วอย่าลืมทรงอารมณ์ความดีในพระพุทธศาสนา เรงความดีที่จะเตือนกัน่าเสมอก็คือว่าจงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอื่นอย่าเหยียดหยามคนอื่นอย่าดูถูกดูหมิ่นคนอื่นอย่ายกตนข่มท่านเพราะอาการอย่างนี้แปลการของความเร็วที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเข้าถึงอุปกิเลตคนที่นินทาคนเสียดสีคนเปรียบเลยว่าคน ถ้าความดีมีอยู่มากเขาก็ดา่ดาว่าคนน้อยนินทาคนน้อยเสียสีคนน้อยถ้าความเลวอยู่มากก็นินทาเสียสีคนอื่นมากถ้ามีความดีสุดตัวหมดตัวก็หมายควาการนินทาว่าร้ายกว่คนอื่นไม่มีตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่หมดกิเลสคนที่หมดความชั่วย่อมไม่มองเห็นคนอื่นว่าชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่เป็นประโยคขาวจรนพิสุสัมณีก็ตามวันนี้ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดจงรักษาอารมณ์เลือกความดีในพระพุทธศาสนาให้ทรงตัวรายการอย่างนี้แปลการทรงฌานจิตจะมีความเยือกเย็นฌานจะทรงตัวญาณต่างๆที่ได้จะมีความผ่องใส เปลือกของความดีประเภทนี้ที่องค์มสมเด็จพระจอมใจทรงตรัสว่านหนึ่งท่านทั้งหลายจงอยาสนเจ้าท่านทั้งหลายจงรักษาศินให้บริสุทธิ์ึ้นหนึ่งเราจะไม่ทําลายศินได้ตนเองเจ้าไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศินไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศินแล้วรายการที่สอง จงรักษานิวรณ์พยายามรักษากําลังใจยใ้า้นิวรณ์เข้ามาครอบงําขณะที่ทําความดีแต่ความรักในระหว่างเพศเกิดขึ้นให้ใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานเข้าริตรอนทันทีแต่ความโกรธความย่ำบ,บายเกิดขึ้นความไม่ชอบใจเกิดขึ้นให้ใช้พรหมิหารสี่หรือกสินสี่เข้าริตรอน แต่ความง่วงจะเกิดขึ้นทำใจเข้มแข็งลืมตาให้กว้างขยี้ตาแตาลมพุ่งซ่านจะเกิดขึ้นให้ชะอนาปานุติกรรมฐานโดยเฉพาะคือลมไม่ใจเข้าออกรู้ลมเข้าลมออกไว้เป็นปกติความพุ่งซ่านจะหมดไปและเราต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติ ถ้าผลการปฏิบัติเกิดขึ้นให้ใช้กําลังใจที่บริสุทธิ์ผลปองเข้าพิจารณาว่าเป็นความจริงหรือว่าเป็นอุปาทานหลังจากนั้นทรงพรมเิหารสีให้เป็นปกติพรมเิหารสีเป็นความดีที่เลี้ยงทั้งสมาทั้งศีนทั้งทานและวิปัสนายานบุคคลใดทรงพรมเิหารศีลได้บุคคลนั้นก็มีศีนบริสุทธิ์ และสมาธิฤชฌานสมาบัติเขาทรงตัวปัญญาก็แก้วกล้ามีเฉียบฉลาดสามารถกำจัดกิเลสได้เป็นสมุเทเฉตประหารถ้าทรงอาการอย่างนี้ได้ต้องทำให้ครบถ้วนอย่าคิดว่าเป็นประเพณีถ้าเราพลาดความดีขั้นเปลือกในพระพุทธศาสนานี้เราจะไม่มีโอกาสพบความสุข จะพบความทุกข์นั่นก็คือนรกเมื่อทรงความดีตามนี้ได้แล้วหลังจากนี้ไปก็เจรณาตามคำสอ,สอนของพองค์สมเด็จพระบัทีิ์แก้วที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโยงยาติดในโลก,กธรรมทั้งแปดประการด้วยยาหวันไหวให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เกิดมาในโลกนี้ แม้แต่ว่าถุธาตที่ไร้วิญญาณรรูปปั้นที่ไร้วิญญาณก็ต้องกระทบกระทั่งกับอาการเขาโลกกระทำแปดประการคือเขาไม่กระทบแต่อโลกกระทำเข้าไปกระทบเขาเองโลกกระทำแปดประการคืนหนึ่งได้ลาบมาสองเสียมลาบอันนี้คนก็ดีใส่คนดีก็ต้องมีการหวังได้ ถ้าเราไม่ได้เราก็อดตายก็มีความจําเป็นจะต้องทํำ่ะต้องแสวงหาก็ขอยแสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่าคดอย่าโกงอย่าลักจะกมยอย่ายื้อย่าแย่งของของเขาชีวิตก็เราเลี้ยงไม่มากมันก็ทรงตัวและต่อไปมันก็ต้องตายต่อมาได้ราบและความเสื่อมราบก็ต้องสลายมีขึ้นอีก เพื่อลาบที่ได้มาเราได้มาเพื่อใช้สอยดังนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าลาบเธอได้มานี้มันก็ต้องหมดไปวันหนึ่งขนาดรวงความมันได้ลาบมาแล้วอย่าดีใจเกินไปอย่าลืมตัวคิดว่าทรัพย์สมบัติส่วนนี้จะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยแต่ว่าท้าลาบสลายตัวไปเราก็ไม่เสียใจเพราะทราบอยู่แล้วว่าจําเป็นต้องใช้ ในโลกธรรมคู่ที่หนึ่งจำไม่ดีว่าอย่าสะเทือนใจคืออย่าดีใจเมื่อได้หลับอย่าเสียใจเมื่อหลับหมดทอว่าเป็นเรื่องธรรมดารายการที่สองการได้ยศถาบรรดาศัก์ยศถาบรรดาศักด์เสี่ยมไปไอ้นี้ก็เป็นของปกติเหมือนกันเขายกย่องสรรเสริญเราได้เขาก็ตบเราให้ตกเราได้เหมือนกัน เขาชูเราได้เขาก็เหวี่ยงเราหลงได้อย่าไปสนใจกัรลาบยศเส,สืเสริญสุขเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อย่าสนใจให้มากเกินไป <c oughs> ท่านให้เรารับเลิวคิดอยู่เสมอว่าท่านให้เราได้ท่านก็ถอนพอดถ,ถอนเราได้เอาคืนได้เหมือนกันท่านให้มาเราพอใจท่านดึงเอากลับไปเราไม่เสียใจทำใจปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา คนมียศฐานาสักขนาดไหนก็แก่ตายเหมือนกันคนไม่มียศฐานาสักก็แก่ตายเหมือนกันแต่ว่าความสุขความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่มียศหรือไม่มียศมันอยู่ที่ความเฉลาดยหรือสุขภพถ้าเราไม่เกาะติดในยศไม่เสียใจมายศหมดไปชื่อว่าเป็นคนเฉลาดหัวขนก็ครอบให้เมื่อไรก็ได้ เขาจะโยนทิ้งจากหัวเราไปเมื่อไรก็ได้เป็นเรื่องของเขาเราก็สบายใจทำจิตให้เป็นอมเบกขาคือวางเฉยแต่รวมทั้งสองอย่างได้ยศมาก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้นยศหมดไปก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้นจิตก็เป็นสุขก็ขต่อไปคู่ต่อไปคือน,นินทากับสัรงเสริญ นินทากับสรรเสริญนี่จะว่าแต่คนที่มีชีวิตสัตว์ที่มีชีวิตเลยถูกนินทาและถูกสรรเสริญแม้แต่รูปปั้นวัตถุธาตุต่างๆที่ไม่มีจิตใจก็ยังถูกนินทาได้รับการสรรเสริญร่วมความว่าคนในโลกนี้เราหาคนดีจริงๆยากคนดีจริงๆก็ได้แก่พระอรหันเราหายากหน่อย ในั้นคนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลสเราต้องรักษากำลังใจไว้บ้กับปกติเพราะเรารู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลานี้เราอยู่กับคนที่มีกิเลสกิเลสคือความสุกปรกของจิตเมื่อจิตสุกปรกปากของเขาก็สุกปรกด้วยมือเท้าร่างกายของเขาก็สุกปรกด้วย ในเมื่อเราอยู่กับเสียงสุปกปรกแ้ะก็ต้องระมัดระวังจะตกใจเมื่อความสกปรกมันเข้ามาถึงถ้าความสกปรกเข้ามาถึงคือการนินทาก็ดีการสรรเสริญก็ดีเราทําใจวางเฉยเหมือนกับเราอยู่กลางแจ้งแดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาฝนตกก็ยอมรับความเย็นทีว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชัว่วกัะความร้อนและความเย็นเราจะดีใจชั่วจะมีความเป็นสุขก็ไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลการปฏิบัติข้อนี้ชั้นใดแม้คำนินาทาดสานเสญก็เช่นเดียวกัน <c oughs> ถ้าใครเขาส่าท้วนเสรเราเราก็วางคำาส้วนเสยไว้ทำท่ามันดีใจแต่ชัยเฉย ใครเขานินทาแล้วก็จดสร้างความเดือดร้อนอยากสร้างความาสะเ,เทือนใจคิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลวคนสันเสรินคนพูดไม่ตรงตามความเป็นจริงก็คือคนเลวในเมื่อความเลวเราไม่ต้องการแล้วก็ไม่ติดในคำานินทาและสันเริญวางเฉยทั้งสองอย่าง ถือคติที่อง์สมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจา้าทรงตัดว่านินทาและสรรเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลกเขาชมเราว่าดีถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดเราเลวถ้าเราดีเขาติเราว่าเลวแล้วก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูดรวมความเราจะดีแลือเราจะเลวยุท่ผลการปฏิบัติย้อนหลังเข้าไปบรรดาทัพุทธบริษัท อารมณ์ที่ทรงสะเก็ดข้างความดีอารมณ์ที่ทรงปลือกข้างความดีเรามีครบผลไหมอารมณ์ที่ทรงกระแพ้กระพี่ข้างความดีคือปุกเพนิวาสานุติยานการระลึกชาติเราทําไม่เสมอเ้องตัวหรือเปล่าแก่งข้งความดีในพุทธเจ้าที่พุะเจ้าสอนสอนคือที่ปุกขยานให้จุดตัวปปาติยานที่ทร <c oughs> งตัดไว้ในทมบริกาสูตรเราทำเค้่องตัวหรือเปล่าหลังจากนั้น จงเอาใจของบรรดาทุกท่านไปตั้งไว้ที่นนิพพานคือใช่พระนิพพานเป็นอารมณ์ทำจิตโดยนิยมคิดว่าขึ้นชีวอว่านุสโลกเป็นทุกเต็ไมไปด้วยความสุขปรกโอกโศกมีแต่วความวุ่นวายเทวดาและพรมมีสุขท่วคราวอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องสเสด็จก,กลับความสุขจริงๆอยู่ที่นิพพานหลังจากนั้นก็ตั้งใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าการเกิด การเป็นมนุษย์ดีเป็นเทวดาคนดีเป็นพรมคนดีจะไม่มีสำหรับเราและพยายามริดรอนโลภความโลภในการให้ทานในจาคานุสติตสมาานริดรอนความโกรธด,ด้วยพรหมิหารสีริรดรอนความหลงในจิตใจดีเข้าใจตามความเป็นจริงตามที่กล่าวเมื่อกี้นี้คือไม่ติดในมนุษย์โลกเทวโลกอะพรม,มโลกเอราบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาที่จะพูดหมดแล้วตอนนี้ไปบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบาททิพยแก้วให้ทําสมาธิและวิปัสสนาญาณตามกําลังของท่านจนกว่าจะถึงเวลาสองทุ่มเขาจะเปิดแผ่นเสียงอุทิศส่งสนบรรดจบหลังจากนั้นไปขอทุกท่านตามกิจกอย่ดสบายกาเรเดินของท่านในตอนนี้ท่านจะนั่งจะนอนจะยืนก็เดินก็ได้ตามอธัธยาศัย ขอปฏิบัติในที่ของตนอาบรรดาท่านพรสิทธาทานนิ迦ทนขอยุติประเพียงท่นนี้